ค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
แม่นบอก
มาอะไรทำเรื่อง
เออเจ้าทายชีวิตโคมาแล้วเจ้าทายชีวิตกระบือนั่นแน่ขนาด
เอาแล้วเขามันไปยังไงใส่เขามันไปใส่
นั่นถือคักเขา
เสียงดังฟังชัดมาแล้วนะคะ
ไอแอนว่า
เจ้ากรรมเจ้าก่อเวลาเดิม
ไว้ข้างนั่นเขาไม่คว้าคนกันแล้ว
นู่น
ไอแอนว่าค่ะ
นู่น
คือมาทายชีวิตบักมืดมาสั่นว่าแอนว่าค่ะน่ะ
เออ มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนแล้วก็มาล่างบอกให้แม่เขามาซอยล่างก็
ฮะ เมื่อ เมื่อ
เอาแล้วเอาแล้วปะทะ
กันมันว่า
ไอแอนไอแอนไอแอนนั่งมาน้ำ
กันแล้ว เออ
อืม
กดนั่งมาน้ำกัน เออ
อืม
เอาทายชีวิตข้อกระบือคือมาทายชีวิตบักมืดนั่นยังไงก็มีข้อแล้วว่าสั่นว่า
อืม
การกระบือ
เห็นบอ
เพื่อนทรยศ
อืม
การกระบือไอแอนบอก
บ่าวมืดก็ล้างรถนะคะ FC แอนก็มาถึงแล้วนะคะ
อ่ะมาดาม
มาดามมาดาม
ยืมเงินนะ ยืมเงินแน่
วิ
เอามาดาม
วินาทีเจอ
อืมเจอ
มาดามมา
มาดามวินาที
มาดามแล้ว
มาดาม
เจอมาดาม
ยืมเงินโอโอเคสิเคนไอ้พวก
นั่น
ไอ้อเมริกาโน่
อ้าว
แก้วนึง
อ้าว
เปิดเครื่องมาเป็น
อ้าวมาสั่ง
อ้าว มาสั่งแล้วคน
มาสั่งบาริสต้าใหม่ที่ยังเปิดเครื่องไม่เป็นแล้วทีนี้
นี่นี่นี่เนี่ย คนทำยังล้างรถอยู่เลย
ชงเป็นแต่เปิดเครื่องไม่เป็น
นี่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 คนนี้คนนี้
นี่คนทำอยู่นี่
ไปมึงเนี่ยนี่ว่าอัน
อเมริกาโน่แก้วนึง
มึงมดเปิดเครื่องให้แน่
เอา เขาคุยคุย
คุ้นอีกแล้วเหรอ
คุยคุณคุณอีกแล้ว
ป้าก็ได้ยินข่าวเจ้ามีบาริสต้าไม่สั่งอเมริกาโน่แก้วหนึงมันกับบ่ส่งให้อยู่นี่
เจ็ด เจ็ด เจ็ดเจ้าล่างยังว่ารถเจ้าได้ไปล่างไงนี่
โอ้
เออกระล่างล่างกระล่างตัว
ย บักพี่บ้านี่เนาะกูละเปียกหมดแล้ว
มันสมมันสมไอแอนมาอยู่ดอก
บักโค
ถ่ายชีวิตโคแล้วต้องมีกระบือน่ะ
แมน
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวมาบอกป้าอันถ่ายถ่ายชีวิตแบบมืดอยู่มัน
โอ้ย นี่
เออ
ใบบุญสะอาดแล้วนะคะเมื่อกี้มา
หัวลูกเตางอยแล้ว
โคลนเปิด
ไปกลับรถหันหัวลูกเตางอยแล้ว
โอ้แอนบอกจะว่าแอนยังไง
เออ
นะ
โอ้เต
เสียงดังฟังชัด
เมืด
ว่าจังได
เขากูคือเก่า
เข้าแล้วกันหันหัวรถไปทางเตางอยแล้วเนาะ
เขากูคือเก่า
ไปกลับรถอีกรอบหนึ่งไปไปทางนี้ก็ได้ด้วยกันว่าไปทางลัดไปนั่นนะ
เอาย่ามีอะไรจะถามเลยนี่นะมาแล้วเนี่ยเออ
ถามหยัง
นั่นแหละมีอะไรจะถามเพิ่นนี่เนี่ยเพิ่นมาแล้ว มาถึงหมองแล้วเนี่ย
อันเป็นหยังคือฝ่าวกระดอกกระเดียพวกมาไล่เขาถ่าเขาลอยอยู่มาหูบ่ส่วนเขาจะไปเก็บมาจากต้น
เออ
พ่อเร่งเอาเร่งเอามันเป็นอีหยังถามดูเอา
เออ
เถอะ
เออ
มันเป็นหยังฝ้าวหลายคือว่าไปเอาเอง
กันห่วงลูกกัน
โอ้ยขอยบ่ป๋าบ่ถิ่มหรอกลูกเจ้าหนน่ะ มันจมเก่ง
ไม่ได้เก่งบ่
เอา
สุดยอดเลย
เอา
เกี่ยว
เอาปุ่นเดียว
โอ้ย เนาะ โอ้อยู่ดีๆกับไปออดลอดแต่บัดที่นี่
ฮะ ว่าจังได
ไปออดลอด
ไปอ่อนหลอดไปแล้วมันถึงแปดนาทีแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นออกมาก่อนให้เพิ่นออกมาก่อน
บอถึงแล้ว ได้สองนาทีเอง แอมแปะเอาแถวนี้ตินั่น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 คันหนึ่งนอกขนาดมันจังสิสมดุล
นั่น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 ตอนนี้เขาก็ปุยปุยปุย เอายายในรถยายล่ะ
เพิ่นสิว่าเอารถไปมาล้างแล้วเนาะ
เอามาแล้วมาแล้ว
อัน
ยังวันจบ
ไปอย่านั่งเจ้าเด้
ถอดเกิบถอดเกิบ
ไปไปไอเอาแม่
เพิ่นได้
ว่าเขาเก็บมาแกง
คอยเอามากระสอบหนึงเอาน้องไม่ไล่พุ่นน่ะ
โอ
ไปเก็บมาแก้งใส่น้องแม่ก็ได้
หน่อไม้ไล่มา
บ่แม่นเบิดละบ่
อืม
ฮะบ่แม่น
ยายมาดูแล้วมา
เมิดเมิด
เอามาเบิดละบ่
ดูแล้ว
เมิด
อ๋อบ่แม่นหน้าที่คอย
เออ
เมิดเมิดป้าบอกว่าบักกระบือมันไปเอายานั่งอยู่ไส
บ่แม่นหน้าที่คอย
ไปแกงให้ท่านกินตอนไรชดจะได้ชดขายของ
โอ้ไปแกงมาเมิดไปแกงมาเพิ่นว่าหั่น
เออเออ
บ่แม่นนะ
หน่อไม้เนี่ยนะ
หน่อไม้ได้มากระสอบหนึ่งเพิ่นว่า
พูดน้องไปยศท้ายรถไปแบ่งเอาจะเอาคนละเครื่องสอบไปหั่นน่ะ
เออเออ
เอามาเอาไปให้พ่อให้แม่ข่อยน้ำเหรอเนาะเจ้าก็สิเอาเบิดแล้วเนาะ
บ้านพ่อแม่ถ้าไม่มีพญานาค
บ่พูดถึงหน่อไม้
หน่อไม้คนเอาหน่อไม้มา
เอาหน่อไม้มาแหมอย่านั่งบักเมิดมันบอกว่ามันสิไปหามาแหม
นี่เอามาจากกกอก
อันไอ้แน่นมันเก็บมาฝากไอ้แน่นว่ะไอ้แน่นพาไปไอ้แน่นกับเตาพาไป
หาแต่มาใหม่มาหน่อยจะนางบูจักหา
เออ
อย่านางบ่เอามาเอาแต่หน่อไม้มา
ไปปีน ผู้อัน ไอ้กับกับเต๋าเออผู้บ้านบางหน้าอะกับไอ้เต๋ากับไอ้แน่นอืมมันได้บอกว่าเออฝากเอามาฝากป้าน้ำเด้อ
ได้หน่อไม้มาแต่บ่มียานาง
เออได้ได้น้ำมากระสอบหนึง ตอนแรกก็ว่าสิไปเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆนี่ละไปเก็บมาจากสามสี่นอนี่
แม่แบบนี้จะทายน้ำก็บ่ไม่จะ
ที่ได้ได้มาเป็นกระสอบเลย
ขวด
ได้หลายเลยกระสอบหนึงไอ้แน่นมันเอาบอกว่าเอ่อเจ้าสิไป
เออ
เอา
จำปาดงอยู่บอกว่าซั่นนะ
ยาย เอาหนุ่มเสื้อแดงขอนะ
โอ้ยตายแล้ว
น้ำใจมันเติมน้ำมันบ่ได้เด้อเฮ้ย
น้ำใจเด้อบอน้ำก๊อก อ่าเอาน้ำใจเด้อบอน้ำก๊อก
เหรอโอเค โอเค เดี๋ยว
น้ำใจมาแล้วน้ำใจ
อืม แล้ว
น้ำใจมาแล้วเร็ว
เออ นี่ เห็นบอกคนเขาเจ้าผมจะความนี่
เออ นั่นแหละน้ำใจมาแล้ว
มาจากชลบุรีไว้นี่ เปิดน้ำนะ
เปิดเขาจะกิน.